ประเทศไทยมีข้อมูลสะสมสำหรับรถยนต์จดทะเบียนมากกว่า 18 ล้านคัน อู่ซ่อมสีและตัวถังในประเทศไทยมีไม่ถึง 10,000 อู่ทั่วประเทศ อู่ใหญ่ที่รับรถได้เป็นร้อยคันมีไม่ถึง 1,000 อู่ทั่วประเทศ ฮะ คนส่วนใหญ่สนใจที่อู่ใหญ่แสดงว่าถ้าเฉลี่ยโอกาสที่คนจะเลือกอู่ใหญ่ 18,000 คันต่ออู่ทำกี่ปีหมด ไม่มีทาง ทีนี้เป็นโอกาสของอู่ขนาดกลางและเล็กที่จะรับโอกาสนี้ไป คุณกำลังทำอู่ที่คนไม่รู้จักอยู่หรือเปล่า รถเข้าน้อย อยากขยายให้คนรู้จักในวงกว้างในพื้นที่ของตัวเอง เป็นอู่เล็กฝีมือดี งบการตลาดน้อย คุณมีปัญหานี้อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมกลั่นกรองจากประสบการณ์การทำอู่มาแล้ว 10 ปี และทำการตลาดออนไลน์มาตลอด ลองมาหลายวิธี จนได้วิธีที่ใช้ได้จริง ประหยัดมาบอกให้กับคุณ ลดเวลาที่ต้องไปลองผิดลองถูก ย่นเวลาชีวิต คนทักถามตลอด ใช้ค่าการตลาดถูกมาก ถ้ารู้วิธี อย่าเสียเวลาอีกเลยครับ